สวัสดีค่ะ เล่าให้ฟังนะคะ สมัยเด็กๆอายุประมาณแปดขวบนะคะ ก็สมัยนั้นนะคะ ที่บ้านก็จะมีเลี้ยงกุมารด้วยนะคะ ของหลวงพ่อเต๋วัดคงทองนะคะ ก็ได้มาก็คือปู่อะค่ะ ปู่ก็ เอ่อ ไปช่วยงานที่วัดนะคะ เกี่ยวกับประตูเหล็กดัดอะไรเงี้ย ได้ตังค์มั่งไม่ได้ตังค์มั่ง เขาก็ให้เป็นวัตถุมงคลมานะคะ ก็ได้กุมารทองมานะคะ แล้วก็เคย เคยได้รับการสักกระหม่อมอะสักน้ำมันอะ ฟันแทงไม่เข้าอันนี้ เคยโดนอีโต้มานี่แบบไม่เข้านะคะ เลือดไม่ออก ได้แค่ได้แค่ปูดปูด <laughs> ทีนี้คือกุมารที่ กุมารที่ปู่ได้มาเนี่ย เหมือนกับเขามา เขามาเข้าฝันนะคะว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านด้วย เข้าฝันว่าเหมือนกับว่าเราเนี่ยเดินไปเดินเดินไปที่องค์พระนะคะ แล้วก็ ซ้ายขวาเนี่ยก็เป็นร้านผลไม้นะคะ แล้วเขาก็มาชี้ว่า ให้ซื้อผลไม้เงาะมั่งส้มมั่งอะไรเงี้ยไปไหว้เขามั่งอะไรเงี้ย เราก็เลยบอกแม่นะคะว่าให้แม่หนูฝันแบบเนี้ยเขาบอกว่าให้ไปไหว้แม่ฉันก็เก็ตนะเนาะเด็กก็ไม่รู้เรื่องแม่ฉันก็เก็ตแม่ฉันก็ไปซื้อผลไม้มาไหว้ ไหว้หิ้งพระขึ้นน้ำชาไต่จีไต่ ไต่จีเออเจ้าที่เจ้าทางนะคะตีจูเอียอะไรเงี้ยก็ไหว้หมดนะคะ บ้านก็เป็นแบบ ลูกครึ่งจีนนะเนาะ ไทยจีนลาวเนี่ยเนี่ยแล้วหน้าตาออกมาประมาณเนี้ย ทีนี้ก็ พอตกตอนกลางคืน มาเข้าฝันอีกโอ้โห มาเป็นเด็กผูกแกะนะคะ แบบกุมารเลย แล้วก็มีสายสะพายแล่ง แล้วก็จูงกระเบนสีขาวแบบระยิบระยับอะ จูงกระเบนสีขาว แล้วก็ก็เล่นกับเพื่อนเขาอะที่เป็นกุมารด้วยกันอะ ในตะกร้า ตะกร้าผ้า เล่นกันอยู่หน้าห้องโคคักโคคักโคคัก ฉันก็ฝันมาเขาบอกว่าเขาชื่อตุ๊กตาเขาชื่อตุ๊กตา มาแล้วนะ มาแล้วนะ อะไรเงี้ย เขาบอกว่ามาแล้วนะ อะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็คือประมาณ ประมาณไม่เกินไม่เกินครึ่งเดือนอะประมาณสองอาทิตย์อะประมาณประมาณสองอาทิตย์นะคะ มีคนจากเพชรบุรีนะคะ ขับรถมาที่บ้านเลย เขาบอกว่ากุมารเนี่ย กุมารมาบอกว่าเขาอะมามาอยู่ที่นี่มาเที่ยวอยู่ที่นี่ แล้วเขาก็มาจุดธูปบอกกุมารบอกว่า เออ มาให้โชคให้ลาภพ่อบ้างนะ ถ้า ถ้ามาเที่ยวเบื่อบ้านนี้แล้วก็ไปหาพ่อบ้างนะ ก็คือบ้านนู้นนะเขาจะถูกหวยบ่อย <laughs> กุมงกุมารอะไรเงี้ย เขาขึ้นน้ำแดงบ่อย แต่บ้านฉันไม่ค่อยได้ขึ้นน้ำแดง แต่ว่าลูกค้าจะเข้าร้านเยอะว่างั้นเถอะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ก็จะมีแบบว่า พวกแก๊ง พวกแก๊ง แก๊ง แก๊งหัวขโมยลักกุมารนะคะ แถวนั้นน่ะ คือโดนแบบ โดนแบบขโมยขึ้นบ้านนะคะ ขโมยขึ้นบ้าน ตอนนั้นฉันก็เรียนอยู่ปวสที่ราชมงคลนนท์นะ ตอนนั้น เขามีงานที่ วัดหลวงพ่อเต๋อะ หลวงพ่อแย้มอะนะ รุ่นหลวงพ่อแย้มก็ มีขโมยขึ้นอะละแวกนั้นอะกุมารของหลวงพ่อเต๋อะ หายเป็นสิบหลังเลย น่าจะโดนออเดอร์อะ ไม่ใช่แค่บ้านฉันบ้านเดียวที่โดนขโมยขึ้นบ้านเนาะแต่บางคนก็ไม่ได้หายแค่กุมารไง สร้อยทองมั่งเงินมั่งอะไรเงี้ยนะขโมยขึ้นแต่เน้นๆก็คือกุมารเนี่ยจะหาย แล้วก็ ก็ประมาณนี้แหละก็คือเหมือนกับว่าจะเล่าให้ฟังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเขาแบบว่าถึงแม้ว่าจะอยู่บ้านเรานะคะแต่เขาก็ไปเที่ยวบ้านอื่นได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราไหว้เราระลึกถึงเขาเขาก็มาอยู่กับเราแค่นั้นเอง อืม ถ้าถามว่ากุมารตอนนี้เป็นไงมั่งก็คือแบบ สลายได้รับการปลดปล่อยแล้วนะคะก็คือทุกอย่างมันมีวาระพอหมดเวลาแล้วเขาก็ไปแค่นั้นเองเขาไม่อยู่บ้านเราไม่ใช่ว่าเขาไปอยู่บ้านคนอื่นนะเขาหมดวาระเขาก็ไปเกิดใหม่ก็คือกลับภพภูมิเทวดาไปเพราะว่า สิ่งที่หลวงพ่อท่าน ในการทำการปลุกเสกนิมิตอะเป็น เป็นเหมือนกับเทวดาจิตอาสาท่านอาสาลงมาช่วย ก็เป็นเทวดาชั้นแบบลูกเทวดาเงี้ยเทวดาแบบที่อยู่ตามต้นไม้อะไรเงี้ยแล้วก็ท่านมาแบบว่า เหมือนการอัญเชิญอะให้มาช่วยในเรื่องของ ช่วยค้าขายช่วยอะไรเงี้ยนะคะบางคนก็จะจะบอกว่าเออเจ้าแม่เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นกุมารเนี่ยเขาจะเรียกจิตวิญญาณที่แบบว่า เล่ร่อนนะคะอยู่ตามต้นไม้อย่างเงี้ยต้นโพอย่างเงี้ยที่เป็นจิตวิญญาณของเด็กอย่างเงี้ยให้มาลงกุมารอย่างเงี้ยแต่พอมาลงปุ๊บเขาได้สร้างความดีอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เปลี่ยนภพภูมิเป็นเทวดาชั้นจาตุมก็กลับสู่วิมานของเขาก็คือในต้นไม้นะคะแต่ว่าเป็นเทวดาที่แบบว่า สุคติภูมิอ่ะไม่ใช่แบบจิตวิญญาณเล่ร่อนแล้วก็อาศัยคนมาทำบุญอุทิศบุญกรวดน้ำตามต้นไม้ต้นโพตามวัดอะไรเงี้ย ท่านก็เชิญมาให้มาแบบว่ามาสร้างคุณงามความดีอะไรเงี้ยก็คือมาอยู่ในตุ๊กตาพอได้ปรับภพภูมิเนี้ยก็ได้ดีอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้จิตวิญญาณจะดีไม่ดีก็อยู่ที่การอธิษฐานจิตของผู้สร้างแต่ละคนนะคะว่าอธิษฐานจิต ยังไงแล้วก็มวลสารที่ใช้อะไรเงี้ยนะคะ ไม่ไม่มีวัตถุมงคลอาถรรพ์อะไรเงี้ย พวกตะปูตอกฝาโลงผีหรือว่าน้ำมันพายหรืออะไรก็อย่างที่มันเป็นของอาถรรพ์น่ะถ้าเป็นมวลสารดีๆก็คือมันจะดีอยู่แล้วอะเพราะว่าเราอัญเชิญพุทธคุณลงด้วยอย่างนี้ไงแล้วก็เจตนาของเราเพื่ออะไรอย่างนี้นะคะหรือว่า อ่า เป็นช่วยในการสร้างวัดสร้างโบสถ์อะไรเงี้ยก็ยิ่งดีเนาะของที่ระลึกอะไรอย่างนั้นน่ะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่า คือ มีคนอะ ไป ไปทำบุญในสถานที่ต่างๆ แล้วบางทีมันก็มีทั้ง สิ่งไม่ดีตามมาและสิ่งที่ดีตามมา ฉะนั้นมันอยู่ที่เรานะคะว่า เราจะเปิดรับ แบบไหน คือ ในสถานที่แต่ละที่เนี่ยมันมีเรื่องของจิตวิญญาณเทวดาและ มนุษย์อยู่แล้ว เราเปิดรับสิ่งไหนสิ่งนั้นก็อยู่กับเราแค่นั้นเอง เรามีความเชื่อมโยงต่อกับใครบ้าง อันนี้มันก็คือเรื่องของ สายใย บางทีแบบว่าไปเที่ยววังพญานาคเนี้ย <laughs> ก็มีเกี่ยวกับสายใยพญานาคตามมาเนี้ย อันนี้ก็คือแล้วแต่เวรแต่กรรม แล้วแต่สายใยเลยนะคะ ว่าเราจะไปเจอแจ็คพอตเจ้ากรรมนายเวรหรือว่า ผู้มีพระคุณต่างๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าเรื่องของคนก็มีใช่ไหม เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นตัวเป็นๆก็มี เรื่องของแบบ วิญญาณก็มี แต่บอกว่าเรื่องของวิญญาณมันคุยกันง่าย มันคุยด้วยบุญ ด้วยแรงบุญแรงกรรมเงี้ยนะ มันตัดกันง่าย แต่คนเนี่ยมันคุยกันยาก ไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> มัน มันจะเอาอย่างเดียว มันไม่รู้เรื่อง